สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรายังอยู่กับการดูตัวอย่างหนังกันต่อนั่นเองนะครับผมโดยเรื่องที่เราได้ดูไปเรื่องที่แล้วเนี่ยคือหนังใหม่ล่าสุดเลยถูกไหมแบทแมนเวอร์ชันใหม่นะครับแต่ในคราวนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นหนังเก่าเอามาทำใหม่บ้างดีกว่านะครับอย่าง Justice League Snyder Cut ในที่สุดตัวอย่างแรกก็ออกมาแล้วนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับตัวผมเองก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเรานะครับผมไปดูกันพร้อมกันเลยดีกว่าแล้วก็จะได้วิเคราะห์อะไรพวกนี้เนี่ยกันไปพร้อมกันเลยนะครับซึ่งแน่นอนล่ะอย่างที่เราบอกกันว่าเดี๋ยวเราจะทำคลิปวิเคราะห์แบบละเอียดมาอีกทีอันนี้เป็นแค่การวิเคราะห์เบื้องต้นจากการเห็นแบบเร็วๆเท่านั้นนะครับว่าเราเจออะไรในตัวอย่างกันบ้างครับเราเริ่มดูตัวอย่างกันเลยนะครับ one two three go
Now I've heard
โอ้ Darkseid กู
there was a secret chord that David played and it pleased the Lord.
ซี จี ยังไม่เสร็จเลยจ้า
But you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth,
ฉากนี้ไม่มีในหนังเวอร์ชันที่ฉายในโรงมาแล้วนะน่าจะทำเพิ่มเข้า
the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah.
มา เหมือนฟังเพลงก็ดูตัวอย่างไปด้วย อ่า นี่ฉากไซบอร์ก ซูเปอร์แมนชุดดำเรา วันนี้มาตัวละครใหม่ Iris West นะครับผมแฟน The Flash ในเวอร์ชัน Justice League ธรรมดาไม่มี
I did my best, it wasn't much.
ใครอะไซบอร์ก แบท แมน
I couldn't feel, so I tried to touch. I've told the truth, I didn't come to fool you.
หนักใจอันนี้เราเห็นกันไปแล้ว
And even though
เฮ้ยอันนี้ตัวละครใหม่ อันนี้ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่สตีเฟนวูฟหรอก เป็น New God แน่นอนอันเนี้ย ขอนึกชื่อกันมันคือใครวะ แต่จำได้คนที่มันใส่แบบผ้าคลุมอย่างเงี้ยมีไม่กี่ตัวหรอกครับผม เดี๋ยวขอนึกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอนั่งนึกก่อน
it all went wrong, I'll stand before the Lord of Song with nothing on my tongue but hallelujah.
ซูเปอร์แมน มาเธอร์บ็อก อันนี้นะครับผม Destroyer ครับ import มาจากแอสการ์ดเลย ทุยไม่ใช่ครับ สตีเฟนวูฟที่เหมือนเห็นราชาเนปจูนแบบ
This guy's probably fought hundreds of thousands of other super beings on the other planets he's destroyed, right? And we have to assume he's won.
I don't care how many demons he's fought and how many hells. He's never fought us. Not us united.
นี่ครับฉากสุดท้ายเป็นฉากคำพูดเดียวที่มาในหนัง แล้วก็เป็นฉากที่รวมทีม Justice League นะครับ แบบ The Flash กำลังกลัวอยู่ว่าโหไอสิ่งที่กำลังบุกเราอยู่เนี่ยมันฆ่าชีวิตมาแล้วมันสู้อะไรแบบนี้มาแล้ว กี่ดาวเราก็ไม่รู้บนจักรวาลนะครับเราต้องมาเจอกับพวกเราเนี่ย แต่แบทแมนนะครับผมก็บอกว่ากูไม่กลัวหรอก มันอาจจะเคยสู้มาเท่าไหร่ก็ไม่สนหรอก มันไม่เคยสู้กับพวกเราเนี่ยมารวมตัวกัน Justice League บังเกิดเลยครับโคตรเท่เอามาทีนี้มานั่งวิเคราะห์กันดีกว่าเนี่ยเห็นหลายจุดเลยนะ มาเริ่มกันที่อันแรกเลยกับ Darkseid ในเวอร์ชันที่เรียกได้ว่า ยังไม่ใส่ชุดอะไรมาเลยนะครับ ผมเป็นอุกซาสอยู่นะครับ แต่ผมก็คิดว่าในหนังเนี่ยน่าจะเรียกว่า Darkseid เลย แต่ถ้า Darkseid มาหน้าตาแบบนี้จริงนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างไม่ชอบนะครับ ตัวผมคิดว่ามันดูไม่เท่ไม่อลังการเหมือนธานอสเท่าไหร่เนาะจะมาแนวแบบไม่ใส่เสื้อชิลๆเลยอะไรมันดูตลกอ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดแรกที่ไม่ชอบตั้งแต่แรกเลยนะครับ แต่หวังว่าในหนังจะออกมาดีกว่านี้นะ แล้วนี่นะครับผมฉากนี้สำคัญก็คือมันเป็นฉากเหมือนในโลกอนาคตว่า Darkseid เนี่ยยึดโลกได้สำเร็จแล้ว แล้วสิ่งที่น่าสนใจมันคืออะไรครับ มันคือ Easter egg ที่ถูกใส่มาในฉากนี้ไง เห็นมองจากคร่าวๆเนี่ยเห็น สอง อันอย่างชัดเจนเลยนะครับผมก็คือโล่ของ Wonder Woman แล้วก็ตรีศูลของ Aquaman เท่ากับว่าในอนาคตที่จะมาถึงในโลกนั่นนะครับ โลกได้แพ้ให้กับ Darkseid ไป
Really care for music.
นี่แล้วจุดนี้อีกสำคัญก็คือไพ่โจ๊กเกอร์นะครับ ก็หมายถึงว่าวายร้ายเนี่ยก็ตายไปด้วยเหมือนกัน
Do you?
ฉากนี้ใน Justice League ธรรมดารู้สึกจะเป็นฉากยิงธนูไฟมานะครับ ไม่ได้มีฉากนี้ อันนี้น่าจะถ่ายเพิ่มเข้ามา เป็นเหมือนธนูบอกสัญญาณเตือนอะไรแบบนี้ครับ ต่อจากนั้นนะครับผมฉากไซบอร์กครับ ฉากนี้ครับ ฉากนี้เพิ่มเข้ามาน่าจะเป็นการเล่าเรื่องรายละเอียดไซบอร์กมากขึ้น เพราะว่าในเพราะว่าในหนังปกติเนี่ยแทบจะตัดเรื่องของไซบอร์กออกไปเยอะมากๆ แทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะใส่เพิ่มเข้ามาตามที่เจมส์กันได้เคย เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ก็น่าจะใส่เพิ่มเข้ามาตามที่ชไนเดอร์ได้บอกเอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นฉากในเชียร์ แล้วก็มีซูเปอร์แมนชุดดำตามสัญญาเนี่ยก็มาแน่นอน จากนั้นนะครับผม Iris West นะครับมาครับผมแฟน The Flash ครับในเวอร์ชันจริงไม่มี แต่ในเวอร์ชันนี้น่าจะเอาใส่มาด้วยแหละ ก็น่าจะทำให้เราได้เห็นเนื้อเรื่องของ The Flash มากขึ้น นี่หน้าเต็มๆของเธอครับ ก็สวยดีนะ จากนั้นเป็นนี่ครับ นึกออกแล้ว ไอ้นี่คือ ดี แซด นะครับผม น่าจะอ่านว่า ดี แซด นะ ไม่ก็ ดี แซด อะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ไอตัวนี้มันเป็นเหมือนมือทรมานของ Darkseid อ่ะ เป็นแบบมือขวาไว้แบบทรมานคนของ Darkseid เลย ใส่ผ้าคลุมแบบนี้มีอยู่ตัวเดียวใน New God โอเคครับ ต่อจากนั้น ฉากอะไรนะนี่ Mother Box แน่ๆเป็นฉากที่พ่อของไซบอร์กตายนั่นแหละแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องของไซบอร์กมากขึ้น อันนี้ก็เป็นสตีเฟนวูฟที่มาถึงโลกนะผมเรียกได้ว่า Destroyer ชัดๆอะนึกว่า Marvel เอา Destroyer มาให้ยืมอะไรแบบนี้เหมือนมากดูดิ <laughs> คือแทบไม่มีความเป็นสตีเฟนวูฟอันเดิมเลยนะอันนี้แบบว่าเออก็ดีเหมือนกันก็เท่เหมือนกันสตีเฟนวูฟอันนี้จากนั้นนะครับผมก็ มีฉาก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 เดอะแฟตอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคือหาอะไรเหมือนกันนะครับดูไม่รู้เรื่อง อ่าอันนี้อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นฉากเทพโพไซดอนหรือเปล่านะครับผมตอนแรกก็บอกราชาเนปจูนหรือว่าก็เป็นใครสักคนหนึ่งอะแต่ยุคโบราณน่ะน่าจะเป็นโพไซดอนแหละเพราะว่าในฉากนี้เราก็เห็นซุสมาร่วมสู้เห็นอาร์ทิมิสมาร่วมสู้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเมื่อแก๊งเทพกรีกมาแล้วอะตัวละครตัวนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นโพไซดอนแหละเนาะ แต่ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะกันนะเพราะเราดูเร็วๆอะแล้วก็เป็นฉากซูเปอร์แมนชุดดำที่เรียกได้ว่าเออดูอย่างนี้แม่งเท่ขึ้นเยอะเลยดูแบบดูดีขึ้นเยอะเลยหวังว่าหนังภาคนี้มันจะทำออกมาแบบคุ้มค่าการรอนะจริงๆคือแบบว่าหวังเหลือเกินว่ามันจะแบบสานต่ออนาคตของ Justice League ไปได้ครับผมแต่จุดที่ไม่ชอบจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นหน้าตาของ Darkseid นั่นแหละ มันดูแบบขัดอารมณ์มากๆเลยอะแล้วอกมึงไปโดนอะไรมาฮะ Darkseid อกมึงไปโดนอะไรมาโดนใครต่อยทะลุอกมาเนี่ยฮะ คือเรียกได้ว่าไม่ชอบก็ตรงนี้ตรงเดียวแหละที่เหลือก็น่าจะโอเคหมดนะครับผมเราก็ไว้รอดูกันในหนังเวอร์ชันจริงดีกว่าหวังว่ามันจะออกมาแบบโคตรโคตรดีจะเรียกได้ว่าผมเนี่ยแบบเหวอแดกกันไปเลยนะขอให้มันแบบดีแบบ Infinity War เหวอแดกอ่ะขอแบบนั้นเลยจะได้ดูภาคต่อๆไปด้วยนะครับผมยังไงก็ขอสนับสนุนทาง ดี ซี ด้วยทางนี้แล้วกันเดี๋ยวหนังออกมาเนี่ยครับผมถ้ามันมานอกจากใน เอช บี โอ Max เข้ามาในโรงเนี่ยก็จะไปสนับสนุนในโรงด้วยก็ต้องหวังว่ามันให้ให้นำมาเข้าโรงก็แล้วกันครับแต่ถ้าไม่เข้าโรงก็จะไปหาดูแบบถูกกฎหมายด้วยนะยังไงนะครับผมเราก็จะช่วยสนับสนุน ดี ซี ต่อไปและอยากให้มีหนังอื่นๆ ดี ซี ได้แบบมาเรื่อยๆนะครับผมเราจะได้ค่อยๆมานั่งวิเคราะห์มานั่งแบบเปิดจักรวาลสร้างสังคม community ของคนชอบ comic กันโอเคนะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเอาไว้ณตรงนี้ด้วยเลยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ